สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ช่องหนุ่มป่าไผ่นะครับ จะพาทุกท่านมายามลอบดักป๋ายามจั่นดักป๋านะครับ จั่นที่ทำจากกระป๋องแลกเกอร์ทินเนอร์นะครับ วันนี้น้ำปิงแห้งลงไปแล้วนะครับ แห้งลงไปหน่อยหนึ่ง ผมจะได้ตั๋วป๋าก่อนนะครับ เดี๋ยวลงน้ำปิงกัน ลงมาอยู่ในเรือแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกระป๋องลูกแรกกันนะครับ น้ำแห้งลงไปแล้ว วันนี้ผมก็จะย้ายตี้แล้วนะครับ ย้ายตี้ย้ายจุด กระป๋องใหม่ก็ยังไม่ได้ทำมาด้วยนะครับ กระป๋องลูกแรกกันก่อนนะครับ ลั่นหรือบ่ลั่นนะครับ ลั่นนะครับ ลั่นนะ นี่นะครับ ลั่น โอ้ ลั่นเปล่า ลั่นมีตั๋วนะครับ โอ้ ถ้าจะมีตั๋วอยู่ครับ ดิ้นอยู่ โอ้ เป็นปลากดคังแล้วครับ หนึ่งแต้มครับ กดคังลูกแรก ย้ายนะครับ น้ำมันแห้งลง ลูกแรกผ่านไปได้แต้มครับ ย้ายครับ เพื่อจะได้ตัวใหญ่ ไปดูลูกที่สองนะครับ ปีนี้ปลากดเหลืองยังไม่ได้เลยนะครับ ได้แต่ปลากดคัง น้ำมันแห้งลงเสียแล้ว ลูกที่สองครับ น้ำแห้งลงนะครับ ผมก็จะย้ายข้ามฟากครับ ลูกที่สองลั่นนะครับ โอ้ ลั่นมีตั๋ว ลั่นเปล่านะครับ ครับ ลั่นเหมือนกัน โอ้ มีตั๋วนะครับ ดิ้นละ โอ้ อย่าไปป๋าอย่างนะครับ โอ้ ตัวนี้เป็นปลากดเหลืองครับ ไซส์งามๆ อีกครับ สองตัว สองแต้มแล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปดูจั่นของเฮาลูกที่ 3 นะครับ ลูกสุดท้าย ได้แป๋งเพิ่มครับ มีเวลามัวขายของนะครับ ดูจั่นลูกที่ 3 ครับ จะได้ตั๋วก่อ เอาละครับ ตีเทียบกันนะครับ จะย้าย เฮาจะย้ายครับ ลูกที่ 3 จะลั่นก่อนะครับ มาลุ้นกันนะ ลูกที่ 3 ก็ลั่นเหมือนกันนะครับ ลูกที่ 3 ครับ เฮ้ย จะได้ตั๋วก่อเนอะ เอ้ย เบาๆ โอ้ คือปลากดคังครับ โอ้ สามกระป๋องสามแต้มครับ บ่พลาดนะครับ แต่ขอย้ายหมายครับวันนี้ เดี๋ยวจะย้ายข้ามฟากไปนะครับ พายเรือข้ามฟากไปก่อนเนอะ ข้ามฟากมาแล้วนะครับ มาดูลอบดูไซเฮา จะได้ตั๋วก่อ น้ำแห้งไปนะครับ ไซเขินนะครับ ไซเขินไปเสียแล้ว จะได้ตั๋วก่อนะครับ โอ้ กลับละ โอ้ บ่ได้ตั๋วเลย ไซมันเขิน เหยื่อยังมีอยู่นะครับ เหยื่อมีอยู่ โยนไปปุ๊บแล้วครับ จมน้ำหมดละ ลองย้ายดูนะครับ เดี๋ยวจะไปดูลอบของเฮาแหมลูกนึ่งนะครับ น้ำค่ำแห้งไปเหียแล้ว ไซเฮาเขินอยู่บนบก นี่น้ำแห้งไปแล้วนะครับ ใส่บ่ได้ป๋าแล้วครับ ใส่ลอยอยู่บนบก ป๋าบ่เข้าละ เฮ้ย บ่ได้ตั๋วครับ ใส่เขินน้ำครับ เดี๋ยวน้ำลดน้ำขึ้นอยู่เนี่ยครับ ย้ายแหมแล้วครับ ย้ายจั่นนะครับ จั่นลูกที่สองนะครับ ย้ายข้ามฟากมา มัดกับกอหญ้านี่แล้วนะครับ โยนไปที่เดิมครับ จั่นลูกที่สองครับ เฮาจะเอาลอบเอาใส่เฮานะครับ ใส่ตรงนี้ 2 ขีดป๋าย จำหน่ายเป็นเงินครับวันนี้ เดี๋ยวต้องแป๋งนักๆ จะได้ขายได้ตังค์หลายๆ คลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูมาชมมาติดตามนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่องหนุ่มป่าไผ่ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ